แคทเธอรีนจริงนะสิ
อีกระเทยแก่ มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
ว้าย
More dangerous?
หิวอยู่ใจเย็น แทงสามตัวใจเย็น
มาแล้ว
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาเล่น Rocket Raccoon นะคะ ที่มีตำแหน่ง Support หรือ Strategist เนาะ มีคนขอให้เล่น Rocket Raccoon มานะคะ ปึ๊บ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  นี่ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปใส่ skin ก่อน อุ้ย skin นะคะ มีชื่อว่า หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะคะ บัตร Bounty Hunter นะคะ ทุกคน เออ ก่อนไปดู skill นะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ warkyrie ด้วยนะ เราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด exclusive ของตัวแม่ตัวมัมเนาะใดๆ เออ อ่ะ มาดู skill กันเลยนะคะทุกคน คลิกซ้ายนะคะ จะเป็นการยิงทำ damage นะคะ แบบเป้านิ่งแบบนี้เลยนะคะ แรงมากๆนะ คะทุกคน
This is way more fun than it should be.
แบบนี้เลยแบบปิ้ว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 แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนคลิกขวานะคะ จะเป็นการ ปล่อย heal น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
You're ready for action.
เหมือนมอยล่า heal นะคะ ทุกคน เออ ปล่อยเด้งไปเด้งมา heal ค่อนข้างที่จะช้านะคะ ทุกคน เออ แต่ก็ heal นะคะ ปล่อยได้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ ส่วน skill shift นะคะ จะเป็นการพุ่งนะคะ หนีปึ๊บ ปึ๊บ หรือไปล้วงเขาก็ได้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะ landing ช้านะคะ แล้วก็ยิงยิงยิงอย่างนี้เลยนะคะ
You lost to me.
ส่วน skill E นะคะ จะเป็นการชุบเพื่อนได้นะคะ เออ สมมุติเราวางไว้ตรง นี้นี่นะคะ
Armor patch here.
ทุกคน แล้วเราก็จะชุบเพื่อนได้เลยนะคะ
Pay up.
นี่นะคะ เราก็จะชุบกู๊ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย เออ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน และก็ team up activate กับกู๊ดนะคะ เราสามารถเกาะกับ กู๊ดได้เลย
Hey, mind if I join you, pal?
นี่กู๊ดเดินไปทางไหนเราก็จะตัวตามไปด้วยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย อย่างนี้เลยช่วยกู๊ดยิงนะคะ
This is way more fun than it should be.
ซึ่งดีมากๆทำ damage ได้ดีนะคะ เออ ส่วนถ้าเราโดน ซี ซี นะคะ เราก็จะตกลงมาด้วยนะ อ่ะ ส่วน Ultimate Skill นะคะ จะเป็นการ boost damage นะคะ แบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแรงมาก
This is real firepower!
มาซีมาซี ซึ่ง boost damage ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ข้อเสียฉัน
Did you see that?
มองว่าศัตรูรู้ได้นะคะว่าเราอยู่ไหน เออ นะคะ ประมาณนี้ นะคะทุกคน
As I got bullets, I win.
Team Up Activate นะคะ กับ Punisher นะคะ จะเป็นการให้ Punisher นะคะ มีกระสุนไม่จำกัด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ลูกซองหรือใช้ไรเฟิลและจะทำให้กระสุนออกไวมากสะใจมากๆนะคะ นี่วางเลย
Who needs a power-up?
แบบนี้เลยนะคะ เร็ว มากๆนะคะทุกคนอ่ะ
My good deed for the day.
เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง let's go
So weak.
เอาละ ค่ะทุกคน
Some of my best friends are crooks and villains.
เรามาอยู่กันในเกมแล้ ว อุ้ย team up activate แก
They'll be coming in thirty seconds.
นี่ฉันมาแล้วนะคะ เออ ด่านนี้เป็นด่านกันไม่ให้เขามายึดรถนะทุกคนเพื่อ checkpoint นะ เออ มาค่ะมาค่ะ
The battle starts in five, four, three, two,
Let's go
one. You need to stop that vehicle in its tracks.
มาค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้ง warp ตรงนู้นว้าย
Magnificent, magnificent.
อีดอกสั้นเท่าตดอีดอกเดียว
Let's do the job and get out of here.
ฮิวก่อนนะจ๊ะพี่เนมอ เดี๋ยวหนูฮิวก่อนเดี๋ยวหนู
You're ready for that?
ฮิวก่อนนะ
Be strong.
อีดอกกูฮิวคนเดียวเวอร์ช่วยด้วยโอ๊ยฮิวอยู่เจ๊เจ๊ใจเย็น
I'm extra lethal.
นะนี่กูวาง warp ตรงนี้เลยค่ะ วางชุบตรงนี้เลย วางชุบ อีดอกฮิวนะจ๊ะฮิวนะจ๊ะแพ้มึงอย่าร้องอีอีดอก อ้ายฮิวหวานฮิวหวาน ฮิวหวานเวอร์โอ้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 กูจะตายกูจะตายช่วยด้ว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 ยค่ะฮิวฮิวอยู่จ้าฮิวอยู่จ้าฮิวฮิวจ้านี่
You and me again, old buddy.
กูสิง ล่างเลยนี่ กูคือ ปลิงทะเลนะคะ กูคือปรสิตค่ะตอนนี้กูฮิวฮิวฮิวอ่ะ อ่ะฮิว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  ฮิวนะจ๊ะฮิวนะจ๊ะ ฮิวนะจ๊ะว้ายกูจะตายช่วยด้วยฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวนะจ๊ะฮิวนะจ๊ะ ฮิวนะจ๊ะ
I'm extra lethal.
ฮิวนะจ๊ะ ulti ulti แม่งเลยอีดอกนี่วางชุบตรงนี้เลยละกันฮิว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  มามายิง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 โอ้โอ้โอ้อีฮักอีฮักว้ายอีเมจิก
You're welcome.
กูฮิวโยกูฮิวโยช่วยด้วยโอ้ยเพื่อนกูไม่เป็นไรเพื่อนกูเกิดเพื่อนกูเกิดปะ เพื่อนกูเกิดปะเออเพื่อนกูเกิดโอ้โอ้ยช่วยด้วย
Be swift.
ฮิวอยู่จ้าฮิวโยฮิวโยฮิวโยใจเย็นพี่หมอพี่หมอใจเย็นเดี๋ยวนะแทงสามละแล้วซับคนเดียวเหรอโอ้ย อ้าย อีดอกซับคนเดียว อ่ะฮิวฮิวอุ้ยลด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 ฮิวให้อยู่จ้าฮิวให้อยู่จ้าฮิวให้อยู่นะฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่
I am ready to put on a show!
ฮิวให้อยู่ จ้าอุ้ยตั้งชุบตั้งชุบก่อนตั้งชุบตรงนี้แหละฮิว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  อุ้ยใจเย็นใจเย็นว้ายจะเอากู ฮิวจ้าฮิวจ้าฮิวอยู่ใจเย็นใจเย็นอีดอกอีดอกฮิวอ่ะฮิว โอ้ยอีดอกอย่าขอฮิวเยอะกูจะตายแล้ว ฮิว อีวานด้าวันตีแล้ว
<laughs> This is real firepower!
กูฮิวอยู่ค่ะ กูฮิวอยู่จ้ากูฮิวอยู่จ้ากูฮิวอยู่จ้าว้ายช่วยด้วยว้ายอย่านะ อย่าค่ะนี่นี่อีฮักอีฮักอีฮักเจอกูยิงนี่สมน้ำหน้า สมน้ำหน้านะคะอย่ามั่นอีดอกนี่ โอ้ยโอ้ยอีดอก อยู่คนเดียวนี้มันเหนื่อยจริงๆทุกคน นี่อย่ามั่นอย่ามั่นลูน่าสโนว์ไว้อะไรอะไรอะไร นี่ค่ะตั้งชุบก่อนตั้งชุบก่อน
Humiliating. Armor packs here! Pay up!
Be strong.
นี่ค่ะฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวหวานอยู่
You're welcome.
ว้า
Thank you kindly. I just got more dangerous?
ย ฮิวอยู่ใจเย็นแทงสามตัวใจเย็น ฮิวอยู่จ้าฮิวอยู่จ้า
I unleash the Vishanti!
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยว้ายบีโฮพ่อมึงเหรออีเมจิก
Team player, that's me.
ฮิวอยู่จ้าฮิวอยู่จ้า อะไรอะไรช่วยยิงช่วยยิงอ่ะ
Been dealt with.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ฮิวอยู่จ้า
You're ready?
ฮิวอยู่จ้า solo heal เวอร์กูอะเหนื่อยเวอร์อีดอก
<laughs>
ulti แม่งเลยอีดอกนี่ว้าย
This is real firepower!
ว้าย
See?
อุ้ยอีฮักอีฮักยา
Behind us.
บินหนีเลยค่ะกูบินหนีเลยยิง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 
Your powers are mine!
ว้าย โอ้ อย่านะช่วยด้วยอีวันได้อย่ามั่นอีดอกฮิวอยู่ฮิวอยู่
Follow this enemy.
ใจเย็นค่ะทุกคน
I am ready to
อีดอกใจเย็นว้าย อีดอกวันได้กี่ตัว ฮิวอยู่ ฮิวอยู่อีดอก อีกหนึ่งนาทีเพื่อนยื้อไปก่อน ยื้อไปก่อน ยื้อไปก่อนใจเย็น
The spider nest is destroyed.
นี่ยิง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 อีดอก
I took care of that creepy crawly.
ฮิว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  ใจเย็นแนมอลูก แม่ฮิวอยู่แม่ฮิวอยู่
My good deed for the day.
แม่ฮิวให้อยู่
I'm extra lethal.
แม่ฮิวให้อยู่นะจ๊ะลูก
Be swift.
เออแม่ฮิวให้ อยู่
I'll patch you up.
แม่ฮิวให้อยู่นะลูกอ่ะ
You were unfit for this.
Be strong.
กูฮิวให้อยู่อ่ะ พอใจยัง พอใจหรือยังคะพอใจหรือยัง
He stopped them in their tracks.
ยื้อไว้อีดอกยื้อ ไว้
Team player, that's me. They're up against it.
จะมีอันติแล้วนะจะมีอัน ติแล้วนะ
Just gotta hold on.
ฮิวเวอร์ฮิวเวอร์ อีดอกแทงสามตัว
This is the place to
โอ้กูเปิด ulti แล้วค่ะนี่
This is real firepower!
โอ้ย โอ้ย ยังไง
I'll patch you up. I just got more dangerous?
พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนนี่นี่จะกูยิงจะกูยิงจะกูยิง กูชนะค่ะ วายอยู่คนเดียวหมื่นห้าก็คิดดูอีดอก ว้าย กูเลิศมาก Rocket Raccoon อีดอก อีดอกกูฮิวเยอะกว่าทีมนู้นอีกอะ เวอร์มาก กดไลค์กดไลค์อาจารย์กดไลค์อ่ะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง อูอี ฮักอีฮักนี่กูยิงเลยกูยิงเลยกูยิงนะคะ
You're welcome. I'm extra lethal.
กูยิงกูยิงกูยิงอือมั่นอีนี่มั่น
I will always lend a hand.
มั่นนะคะอุ้ย
Have a tailwind.
ไว้อีลูน่าสโนมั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 นจะกูยิงนี่ตายไปเลย ว้า
That must be really humiliating.
ย อีดอกชอบสร้างบ้านตรงนี้นี่กูก็ตั้งป้อมตรงนี้เลยค่ะเอออุ้ยรอดแทงสาม sup หนึ่ง ดี พี เอส สองเอาไงอีดอก เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Rocket Raccoon ในตำแหน่ง Strategist หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ก็คือตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆ ไม่ว่าจะวางชุบ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือศัตรูสามารถมาทำลายชุบเราได้นะคะ แล้วก็ulti เนี่ยศัตรูก็จะเห็นเราด้วยว่าเราอยู่ไหนเนาะเออ แล้วก็ buff damage ให้เลิศๆนะคะ แล้วก็ยัง heal ได้ต่อเนื่องนะคะทุกคน แต่ข้อเสียกับ team up กับกูดเนี่ยก็ถ้ากูดกระโดดเป้าก็จะสั่นมั่วไปหมดนะคะทุกคน เออ กระโดดแบบเบลอไปหมดเลยนะทุกคน แต่โดยรวมเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายและก็สนุกนะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ เออ เอาละค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ และเรามีไลฟ์สตรีมด้วยนะ อย่าลืมมาดูกันนะ บ๊ายบาย จึ๊บ บาย